เอา หลังจากที่เฮาสานลายสองยืนขึ้นมาได้ตามขนาดที่เฮาต้องการ บัดนี้เฮาสิเปลี่ยนไปเป็นลายสองนอน ลักษณะนี้ ลักษณะนี้ ลายสองนอนแล้วก็สิขึ้นไปม้วน ก่อนสิไปเป็นลายสองนอนได้ เฮาก็ต้องมาเฮ็ดขั้นตอนเปลี่ยนลายซะก่อน เปลี่ยนลาย เปลี่ยนลายนอนมาเป็นลายตั้งก็ยกสองวางสอง ยกสองเส้นวางสองเส้น แต่ว่าคันสิเปลี่ยนลายนอนมาเป็นลายตั้ง ว่าสิเปลี่ยนลายตั้งมาเป็นลายนอน ก็สิเป็นการยกเทื่อละเส้นบัดนี้ ยกเส้นหนึ่งวางเส้นหนึ่ง แต่ว่าข้ามสองข้ามสาม ให้ข้ามสองข้ามสาม นี่เฮาสิจับหม่องใดก็ได้ แต่ว่าจับหมดคู่ นี่ จับหมดคู่ เฮายกขึ้นมา จ่งไว้สามเส้นพี่น้อง จ่งไว้สามเส้นแล้วก็วางเส้นแรกลงไป วางเส้นแรกลงไป ข้ามสาม ยกขึ้นมาเส้นหนึ่ง วางเส้นสองลงไป ข้ามสอง ไปเรื่อยๆ บัดนี้มันสิเป็นข้ามสามข้ามสองไปเรื่อยๆ พี่น้อง ข้ามสาม ข้ามสอง ข้ามสาม ข้ามสอง แสงสะท้อนมันอยากมืด แปลงกล้องใหม่ก่อนพี่น้อง นี่แหละ กรณีนี้คือเฮาจับขึ้นมาเบิดชุด เบิดชุดจั่งใด ข้ามสอง ข้ามสาม แบบนี้ เฮาจับขึ้นมา เฮาเริ่มต้นด้วยตอกจับคู่ซี้ จับคู่ระวางเส้นแรกให้ข้ามสาม สิอธิบายให้ฟัง นะ เริ่มหม่องใหม่ก็ได้ คันเฮาเริ่มต้นด้วยเอาตอกเป็นคู่ซี้ขึ้นมาก่อน แล้วเฮาก็มา คือเฮ็ดให้เบิ่งหนึ่งนี่ เฮ็ดให้เบิ่งเบิ่งหนึ่งนี่ เนี่ย เฮาจ่งไว้สามเส้น แล้วเฮาเอาลงไปสองเส้นแบบนี้ ลงไปเส้นหนึ่งแบบนี้ มาให้มันข้ามสามก่อน แล้วก็สิมาข้ามสอง เนี่ย มันสิเป็นแบบนี้ ไปเบิ่งหนึ่งหั่น ที่เฮาเฮ็ดไปบางก่อน เฮ็ดให้เบิ่ง สิเป็นแบบนี้ แต่ว่าคันกรณีที่เฮาจับอีกแบบหนึ่ง เฮาบ่ได้สนใจว่าเฮาสิจับเอาเส้นใด เฮาบ่ได้ห่วงว่าสิเอา เฮาบ่ได้เอาสองเส้นจั่งซี้ขึ้นมา เฮาสิมาจับเอาเส้นหลังเส้นเดียว โดยเส้นหนึ่งวางไว้จั่งซี้ วางแบบนี้ ก็บ่ผิดพี่น้อง แต่ว่าเฮาต้องเฮ็ดข้ามสอง เนี่ย เฮาให้มันข้ามสอง คันเส้นหลังเฮาให้แค่ข้ามสอง คันเส้นแรกเฮาเฮ็ดให้ข้ามสาม เนี่ย คันเฮาแยกสองเส้นนี้ออกจากกัน เอาเดินเส้นหลังก่อน เฮาก็ให้มันข้ามสอง ก็บ่เป็นหยัง แล้วเฮาก็จับขึ้นมาเส้นหนึ่ง ปล่อยเส้นนี้ลงไป มันก็สิข้ามสาม เนี่ย มันก็สิคือเก่าพี่น้อง แต่ว่าหางมันอยู่กับวิธีจับซื่อๆ ว่าเฮาสิจับเอาแบบใดก่อน นี่ ข้ามสอง ข้ามสาม คือเก่า เอาเส้นหน้าก่อน เส้นหลังก่อนก็บ่มีปัญหา สำหรับตอกเส้นเป็นคู่เนี่ย สำหรับตอกเป็นคู่อยู่เนี่ย วางลงไป สมมติว่าเฮาจับ เฮาสิเดินเส้นหลังก่อน เฮาก็ให้ข้ามสอง เฮาก็เฮ็ดข้ามสอง คันเฮาเดินเส้นหน้าก่อน เฮาก็เฮ็ดข้ามสาม มันก็สิถืกคือเก่า บ่ผิด นี่ดิ นี่ วิธีตกกาบ ก่อนสิเปลี่ยนไปเป็นลายสองนอน ทุกเที่ยว สิเปลี่ยนไปเป็นลายสองนอน หรือเปลี่ยนไปเป็นลายสองยืน เฮาก็ต้องได้ตกกาบทุกเที่ยวพี่น้อง เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง ย้านพี่น้องบ่เข้าใจ ว่าคันหาหลงจับเส้นหลังก่อนนี่ มันสิบ่ถืก ถืกคือเก่า แต่ว่าคันหลงจับเส้นหลังก่อน เดินเส้นหลังก่อนให้เอาข้ามสอง ให้เฮ็ดข้ามสอง เส้นต่อไปมันก็สิเป็นข้ามสามคือเก่า คันเฮาบ่เฮ็ดจั่งซั้นมันบ่ถืก แต่ว่าคันเฮาจับเส้นหลังเดินก่อนนี่ คันเฮาไปข้ามสามก่อน เส้นต่อไปมันสิเป็นข้ามสี่เด้พี่น้อง สิเป็นข้ามสี่ข้ามสามไปเด้ นี่ลายตกกาบ เพิ่นเอิ้นลายตกกาบ ที่สิเปลี่ยนลาย จากยืนไปหานอน จากนอนไปหายืนก็ต้อง เฮาต้องได้สานลายนี้ซะก่อน คันเฮาบ่สานลายนี้ เฮาก็เปลี่ยนลายไปบ่ได้ ถามว่าคันจำเป็นบ่ต้องสาน จำเป็นพี่น้อง คันเฮาบ่สานมันก็สิเปลี่ยนไปบ่ได้ มันจำเป็นต้องได้สานลายนี้ตลอด ตอกมันซ้อนกัน สำหรับมือใหม่ที่มีข้อสงสัยหยังกะคอมเมนต์สอบถามมาเด้อพี่น้องเด้อ คันบ่เข้าใจ หม่องใดจุดใดที่บ่เข้าใจ สำหรับกระติบข้าวนี่ ลายที่คนสนใจหลายที่สุดก็คือนี่ล่ะ ลายนี่ล่ะ ลายสองยืนนี่ล่ะ ลายอื่นก็มีอยู่ดอก แต่คนบ่ค่อยสนใจ บ่ค่อยมัก ยอดนิยมก็คือลายนี่ กระติบข้าว กล้องก็ คันภาพเคลื่อนไหวนี่บางเทื่อก็บ่ชัดเด้พี่น้อง กล้องก็สิเกิดมัวๆ ไปเด้ คันภาพเคลื่อนไหว บ่คือภาพนิ่งเลย มันบ่ถืกพี่น้อง หม่องนี้ <laughs> มันว่าเหลียวเบิ่งผ่านกล้องมันเลยบ่ถืก นี่ ตัวนี้มันลงสอง คันมีตัวหนึ่งลงสอง ตัวต่อไปมันสิผิดเลย แห้งก็สีดน้ำใส่ ยามนี้มันแห้งเร็ว พอเราเปลี่ยนมาเป็นลายนี้ปุ๊บนี่ เราสิเปลี่ยนไปเป็น เราสานไปบัดนี้สิเป็นลายนอนเด้บัดนี้ เพราะว่าลายตัวนี้มันสิเป็นลายตัวสำหรับเฮ็ดให้เปลี่ยนนอนไปหาตั้ง ตั้งไปหานอน หรือสิเป็นลายอันพวกข้างกระแตกระเตออันหยังเพิ่นเฮ็ดนั่นก็คือกัน พี่น้อง เพิ่นก็ต้องได้ใช้ตัวนี้ บ่ว่าเฮาสิเปลี่ยนไปเป็นลายใดก็แล้วแต่ เฮาก็ต้องได้ใช้สานตัวนี้ล่ะ สานลายนี่แหละ สำหรับเป็นตัวเปลี่ยนลาย มันก็สิเป็นข้ามสาม ข้ามสอง ข้ามสาม ข้ามสอง ต่อมาก็พอเฮาได้ลายนี่แล้ว เฮาก็เปลี่ยนมาเป็นสองยืนได้บัดนี้ สองยืน สองนอน โอ้ย เว้าก็หลงหน้าหลงหลัง เปลี่ยนมาเป็นสองนอนพี่น้อง จากสองยืนมาเป็นสองนอนบัดนี้ เฮาเบิ่งผ่านกล้องนี่มันเบิ่งบ่ถนัด เบิ่งแบบผ่านกล้องแล้วก็สานไปพร้อม ยกหนึ่งวางหนึ่งข้ามสองนั่นล่ะพี่น้อง ยกเส้นหนึ่งวางเส้นหนึ่งข้ามสอง มันก็สิออกมาประมาณนี้แหละ ลายมันก็ได้ สานกลับไปกลับมาจนกว่าเฮาสิได้ตามที่เฮาต้องการพุ้นล่ะ เหลืออีกประมาณ 10 เส้นก็จอดแล้วนะพี่น้อง พอเฮาเปลี่ยนมาเป็นลายนี้ได้แล้วก็ เฮาก็สิสานลายนี้ไปจนกว่าสิพอบัดนี้ สานไปจนกว่าสิพอที่เฮาต้องการแล้วก็ม้วน สุดท้ายก็คือม้วน อ้าว สำหรับคลิปนี้ก็เอาให้พี่น้องได้เบิ่งจากตอนเปลี่ยนจากลายสองยืน มาเป็นลายสองนอน ว่าเฮาเฮ็ดจั่งใดเฮาจั่งค่อยมาเปลี่ยนมาเป็นลายสองนอนได้ ก็คือนี่ล่ะพี่น้อง ตกกาบตัวนี้ล่ะ ให้พี่น้องเบิ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ คลิปต่อไปสิเป็นหยังพี่น้องก็คอยติดตามเบิ่งเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก็สวัสดีครับ